คุณภาณุ
แลสุขภาพกัน
ครับ
เคยเป็นโรคหัวใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ยัง เป็นอยู่
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่
แต่ว่าอาการ
เบาขึ้น
อ่า
ดีมาก
ครับอาการดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าต้องมีช่วงหนึ่งที่เคยเป็นหนักมาก
หนักเลยครับ
หนักนี่หนักขนาดไหนฮะ
หนักขนาดเดินไม่ไหวฮะ4 5 9นี่เดินไม่ได้แล้วต้องพัก ปวดแขน
เป็นหัวใจโตหรือว่า
เส้นเลือดหัวใจตีบ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
ไขมัน อุดเส้นเลือด
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าเป็น
อืม
คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดหัวใจตีบไปเลี้ยงลำแขนไม่ได้
เส้นเลือด อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
แล้วคุณหมอบอกว่ามีวิธีการรักษายังไงบ้างไหมคะ
คือมีวิธีการรักษาอย่างเดียวคือต้องทำบอลลูน
ครับ
ทำบอลลูนนะ
ฮะ
ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
คะ
เยอะผมก็เลยยื้อเอา
ทำบอลลูน
ทำไหมคะ
ไว้ไม่ท
อ๋อไม่
อืมครับ
ำไม่ทำเพราะ
ได้ทำนะคะ รบกวนถามอย่างนี้นะคะเป็นมากี่ปีแล้วคะโรคหัวใจ
ผมเพิ่งเป็นมา4 เดือนกว่านี่เอง
อ๋อเพิ่งเป็น
อ๋อ
ครับ
4
ครับ
พอเป็นปุ๊บก็เป็นมากเลย
เดือน
อ๋อคือไม่มีอาการบอกโรคเลย
มีบอกนะฮะเตือนมาคือเราเจ็บ
ครับ เจ็บหน้าอก
หน้าอกเจ็บไม่มาก
มันแป๊บแป๊บหรือว่ายังไงฮะ
ครับเจ็บแป๊บ
อ๋อเจ็บแป๊บแป๊บเป็นเป็นหายหาย
ฮะมาบังเอิญวันนั้นก็ตื่นเช้าหน่อยมานั่งทำงาน
ครับ ครับ
เขียนหนังสือได้นิดหน่อยเท่านั้นเองฮะปวดมาก
อืม
ปวดที่ไหล่หรือว่าข้าง
ปวดข้างในนะฮะ
ปวดที่ไหล่
ปวด
อ๋อ
อย่างเงี้ยปวด
ที่ไหล่
ปวดที่ไหล่
แขนเนี่ยต้องอย่างนี้
ต้องงอเลย
ครับ
ต้องงอ
แล้วก็ไปหาหมอใช่ไหมคะ
อืม
ไปหาหมอก็เดินประมาณ5 ก้าวหยุด
อ๋อเหนื่อย
ห้าทีละห้าเก้าหยุดทีละห้าเก้า
มันเจ็บมาฮะแล้วเหนื่อยใจจะขาด
เจ็ด
แล้วจากนั้นก็คือหมอให้ทำบอลลูน
ไม่ทำ
ไม่ทำ
แต่ว่าคุณภาณุไม่ทำ
อืม
ครับ
แล้วคุณหมอเขามีวิธีอื่นในการรักษาหรือเปล่า
ก็ให้ยามาทานอย่างเดียว
อ๋อแต่ตอนนั้นอาการก็ไม่ดีขึ้นยังเหนื่อย
ยังเหนื่อยอยู่ฮะทานยาหมอให้ยามาทานก็บางทีเราทานยาไปตัวหนึ่งมันจะเกิดอาการ ขึ้
คลื่นไส้
นไส้จะอาเจียนไม่เอฟเฟกต์
มีเอฟเฟกต์นิดนึง
ครับ
นะฮะ
แล้วอาการโรคหัวใจของเราดีขึ้นไหมคะ
อืม
มันก็ไม่ดีขึ้นบางทีพอดีมีสมาชิกของ Nature Perfect ก็มา
ครับ
แนะนำ
ผลิตภัณฑ์
อืม
ผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ฮะเอามาให้ผมลองทาน
ค่ะ ทานมากี่เดือนคะ
ครับ ผมทานมาประมาณ3 <laughs> กระปุกอย่างเงี้ยไม่ถึง
สาม
อ๋อเพิ่งทานมาสามกระปุก
เดือน
ค่ะ
โอ้
ไม่ถึงเดือน
ยังไม่ถึง
ครับ
สามกระปุกเป็นยังไงบ้างคะผลที่ได้
ก็
อืม
รับ
อาการดีฮะพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเส้นเลือด
ที่ติ
ที่ตีบนะฮะ
ครับ
ขยายตัวขึ้น
หมายถึงว่าเป็นปกติแล้วไหมฮะ
ให้คุณหมอตรวจ
เกือบจะปกติ
เกือบจะปกติโอ
ขยายขึ้นขยายตั้วขึ้น
แขนนี่ก็เริ่มไม่ปวดมากแล้วเบาขึ้น
เริ่มไม่ปวดมาก
เบาขึ้นอ๋อจากเดิม
เพียงแค่สามกระปุก
ครับ
ที่แขนเนี่ยต้อง
ไม่
อย่างนี้ตลอด
แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่มีแรงอืม
ที่บอกว่าเดินเดินแล้วห้าเก้าหยุดนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมขับรถไปดูงานเชียงใหม่นะ
โอ้ที่บอกว่าห้าเก้าหยุดเหนื่อยนี่ไม่เป็นอย่างนั้นแล้ว
เออเออ
ครับ
ตอนนี้ขับรถไปเชียงใหม่เลย
ไปเชียงใหม่ไปเชียงรายไป
ครับ
คราวนี้เดินได้ใกล้ๆ
ทั่ว
อืม
ใกล้ๆจะปกติแล้วนะคะก็ไม่เหนื่อย
ครับ
ครับคิดว่าจะปกติแล้ว
ง่ายเหมือนเดิม